สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ BMW X ห้า F สิบห้า ตัว แอล ซี ไอ เป็น ไอ ดี หก นะครับ ไม่มีเสียง Delay ภาพคมชัดมาดูกันครับ เอาละครับ นี่เลยนะครับ ความคมชัดแบบนี้นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ นอกจาก Eakcoding โมไว้ก่อน <laughs> สองอันนี้สองจอนะครับ อ่า ปึ้ง Disney Plus ดูได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปึ้ง แล้วก็ Netflix นะครับ ให้เจ้าของเขามาทำเองนะครับ เอาละทำสองจอก็มีเปิด Navi นะครับ ปึ้งขึ้นมา แล้วก็มีเปิด อ่า อยู่นะครับ เปิด Youtube เรียบร้อยนะครับ Apple CarPlay ไม่ต้อง coding นะครับ มาครบ Coding ทำไมให้มันเสี่ยงต่อ Head Unit นะครับ จะพังก็ให้มันพังที่จอผมนี่แหละนะครับ โอเค